น่าจะให้หลวงพ่ออยู่พักอีกสักหน่อย ให้รีบกลับมาทำไมคะเนี่ยทำไมไม่บอกหมอฮะ
อาตมาเป็นคนขอหมอกลับมาเอง
อ้าวหลวงพ่อกลับก็ไม่บอกไม่เห็นมีของฝากเลย
จะเอาอะไรดีอะโมจิหรือว่าทุเรียนกวน
เอาไว้อาจารย์นอนโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไปทวงของฝากบ้างแล้วกันนะ
โอ้โห ไปออกแบบมายังไงเนี่ย แม่ จ้าบจริงๆเลยนี่
จานคำนี้เขาเลิกใช้มา10 ปีแล้วจานไปอยู่ไหนมา
ไอ้จุก ปากเหม็นแปรงฟันบ้างป่ะเนี่ย
ไม่ใช่กินหนูอาจารย์
กินหนูตายชัด
ๆบอกว่าไม่ใช่
อ่ะไปเดี๋ยวจะพาหลวงพ่อขึ้นกุฏิก่อนสวีทก็ให้เพียงพอเลยนะไอ้จุกไป แปรงฟันด้วย
แล้วจะบอกได้หรือยังคะ ว่ารถไปโดนอะไรมา คุณสัมผัสจุกได้แล้ว
ผมไม่รู้ว่าจุกเดียวกันหรือเปล่าครับ ทั้งจุกทั้งเปรต โอ้ย คุณทำอะไรครับตา
ให้คุณพกติดตัวไว้ไงคะ
ไม่ ตาเก็บไว้เลยครับ
แต่คุณเพิ่งเจอมานะคะ
มันคงไม่มาตามติดๆกันหรอกครับ ตา คุณเชื่อผมนะ มันคงไม่มาตามรังควานผมตลอดหรอก ผมว่าตาเก็บไว้ป้องกันตัวเถอะ
ตามรังควานมันไป อย่าหยุด ตอนนี้ ข้ามั่นใจแล้วว่าทำไมไอ้หลวงพ่อนั่นถึงตามช่วยพวกมันนัก โดยเฉพาะไอ้หนุ่มคนนั้น
ตา คุณเชื่อผมนะครับ ผมว่าอยู่กับตาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่า
แล้วคุณพอจะจำได้ไหมคะ ว่าเปรตทั้งสองตนนั้นลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ตนหนึ่งไฟไหม้ปาก ส่วนอีกตนหนึ่ง เล็บยาวแหลมมาก ผมเห็นมันขูดเนื้อตัวเองกินด้วย พูดถึงแล้วจะอ้วกอะตา
อัคคิชลมุขเปรต กับสัตตังคเปรต ชื่นกับช่วงแน่ๆ
คุณแน่ใจเหรอครับ
ค่ะ ดูจากผลกรรมที่พวกเขาทำ
แล้วคุณจะเอาไงต่อครับตา
ทำในสิ่งที่ตาควรทำไงคะ ปลดปล่อยเขาทั้งสองคน
แต่ว่าเปรตพวกนี้ มันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ
น่าจะมีคนบังคับขู่เข็นเขาอยู่ ตาต้องรีบทำกุศล เพื่อที่จะได้ปลดปล่อยพ่อกับแม่ได้ในที่สุด
ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับมัน ผมขออยู่กับคุณด้วยนะ
ให้มาถึงเวลานั้นก่อนแล้วกันนะคะ
Bugaboo Inter